แล้วทำไมทำไมแต่ก่อนมันมันไม่ออกมาพูดอ่ะ แต่ก่อนมันด่าลุงเปล่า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 นะครับนะ เราเราต้องฟังหูไว้หูนะ เออผมจะเตือนไว้คือช่วงนี้ผมจะบอกอะไรให้ เป็นมหกรรมเรียกเรียก เอฟ ซี ไอ้ที่โดนโดนโดนกันเนี่ยมันก็เรื่อง เอฟ ซี ทั้งนั้นแหละ <laughs> เออ เอฟ ซี ที พี เหนียวแน่นใช่ไหมพี่จำนง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็อยากได้ เอฟ ซี ที พี นะครับใครก็อยากได้ เออ
เหนื่อยใจแทน ในช่วงนั้นน่ะ มันยังมันยังมันยังไม่จำอยู่นะเออแต่ก่อนก็อยู่กับอยู่กับเสียศูนย์เสร็จแล้ว สวัสดีพี่โรจน์ครับผมเสร็จแล้วก็ รู้สึกว่าโดนรังแกรู้สึกว่าไอ้ไหลกูก็โดนรังแก เออกูก็เลยนั่งวิพากษ์วิจารณ์ไปคุยไปคุยมาก็ประมาณว่า พอคุยแล้วเรารู้สึก เรารู้สึกอยากจะอธิบายในส่วนของพ่อผีและแม่นางเอก ก็อธิบายไป เอฟ ซี เอฟ ซี เขาก็มองว่า ไอ้ไหลนี่อยู่ฝั่งของพ่อผีและแม่นางเอก ก็โดนโดนทัวร์ลงโดนด่าไป คุยไป อธิบายไปสักพักหนึ่ง ด้วยความที่สงสาร ด้วยความที่เรา ด้วยความความที่เราสงสาร สงสารคนที่สูญเสีย สงสารคนที่สูญเสีย เออ ไอ้ไหลก็กลับไป กลับไปอยู่กับเสียศูนย์อีก อืมกลับไปอยู่กับเสียศูนย์อีก มันไม่แปลกหรอกที่เขาตั้งชื่อให้ไอ้ไหล มันเป็นเหตุมันเป็น มันมี เหตุผลของมันมันเป็นไปของมันอ่ะ เออ
แต่เราจงจำไว้ จงจำไว้ ไม่เข็ดเหรอ ยกเข่งอ่ะไม่เข็ดเหรอ <laughs> ซีดีอ่ะไม่เข็ดเหรอซีดีอ่ะ อืม
เครื่องเล่นซีดีนะครับได้รับการทดสอบแล้วนะครับว่าใช้งานง่ายใช้งานได้เสียบปุ๊บติดปั๊บนะครับเอาแผ่นเข้าปุ๊บอ่านข้อมูลปุ๊บอ่านข้อมูลปั๊บนะครับช่วยเหลือลุงป้าได้ทันทีนะครับฉะนั้นแล้วนะครับผมรับหนุ่มนอนนาหนึ่งที่แถมเครื่องเล่น ดี วี ดี หนึ่งเครื่องรับหนุ่มนอนนาหนึ่งที่แถมเครื่องเล่น ดี วี ดี หนึ่งเครื่องรับหนุ่มนอนนาหนึ่งที่แถมเครื่อง ดี วี ดี หนึ่งเครื่องนี่
อืม เยี่ยมเลยเนาะ
เดี๋ยวเช้านี้จะคุยจะคุยเรื่องเรื่องนี้สักนิดหนึ่ง นะครับ เขาบอกว่า มีมีกระแส มีกระแสแบบว่าไอ้ไหลนี่ไปแย่ง ไปแย่ง เอฟ ซี เอฟ ซี ของพ่อเพจและแม่นางเอก จริงๆแล้วมันจะคุยเรื่องนี้ให้จบๆตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละ มันดึกแล้ว อันที่จริงแล้วเนี่ย เราไม่ได้ไปแย่ง เอฟ ซี ใครนะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้บังคับ ไม่ได้บังคับ เอฟ ซี คนที่เข้ามารับฟังเลย เพียงแค่ว่าเราอยู่ในจุด เพียงแค่ว่าเราอยู่ในจุดของเรา เราจุดเราอยู่ในจุดของเราเราพูดเราอธิบายในจุดยืนของเราที่เราเป็นอยู่ บางครั้งเนี่ย เราพูดแล้ว เอ่อ เอฟ ซี พอตอ เอฟ ซี ที พี เขาฟังแล้วเขาเขารู้สึกดี เขาฟังแล้วเขารู้สึกดีเขาก็ เข้ามาฟังให้เรา ครับ <coughs> สวัสดีแมวแมวตะเพชรครับผมเขาก็มาฟังในช่องผม ผมไม่ได้ไม่ได้ไปแย่ง เอฟ ซี ไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปแย่ง เอฟ ซี แบบเฮ้ยมามามาดูมาดูช่องผมนะมาดูช่องผมนะไม่ใช่หรอก เขาเข้ามาฟังทัศนคติมุมมองความคิด ว่าเราคิดยังไงกับ กับคนที่เขาชอบ อืม คนที่เขาชอบก็คือเขาเป็น เอฟ ซี พ่อเพจและแม่นางเอกเขาเข้ามารับฟัง บางวันบางวันบางเรื่องที่เราอธิบาย เราอธิบายไปแล้วเขารู้เขารู้สึกดี อธิบายไปแล้วเออในมุมมองของเราคิดยังไง คิดเหมือนเขาไหม อธิบายเราก็อธิบายไปตามตามหลักการและเหตุผลตามเรื่องตามราวที่มันเกิดขึ้น ในแต่ละวัน ถามว่าถามว่า เราไปบังคับให้ เอฟ ซี มารักเราได้ไหมมันบังคับไม่ได้ อ่า เราเราบังคับเขาไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับว่า ทัศนคติมุมมอง การแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ในแต่ละเรื่องในแต่ละวันนั้นเขารู้สึกชอบหรือเปล่าเขาชอบเขาก็มาดู เขาไม่ชอบเขาก็เขาก็กดหนีก็แค่นั้นเอง อืม มันมันมันเป็นแบบนั้น ผมไม่ได้ผมไม่ได้ว่าโอ๊ยผมต้องไปแย่ง เอฟ ซี พอตอนะ ถ้าคิดให้ดีๆนะ ถ้าคิดให้ดี มันไม่ใช่เป็นเรื่องดีเหรอที่ ที่เราพูดแล้วสร้างขวัญกำลังใจให้กับ เอฟ ซี พอตอเขาฟังแล้วเขารู้สึกดี เออ เขาฟังแล้วเขารู้สึกดีเขาฟังแล้วรู้สึกเออมีความสุขเขาฟังแล้วเออมุมมองของไอ้ไหลมันเป็นแบบนี้ อืม นั่นแหละ สวัสดียายเจ็ดเก้าครับผม <coughs> ทีนี้เนี่ย การ ออกมาพูด การออกมาพูดในแต่ละแต่ละเรื่องเนี่ย เหมือน เหมือนช่างตั้มกับพอลลี่เขาพูดนั่นแหละ อืม เขาพูดแล้วทำให้ เอฟ ซี ฟังแล้วเขารู้สึกดีเขารู้สึกมีความสุข เพลิดเพลิน เอ่อเพลิดเพลินในการติดตามข่าวสาร เขาก็เข้าไปดูนะ เออเขาก็เข้าไปดูเขาไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้มีอคติอะไรแต่ว่าสิ่งที่ สิ่งที่มันแตกต่างก็คือว่า ยูทูบเบอร์เนี่ยยูทูบเบอร์ของ เอ่อช่างตั้มเนี่ย กับพอลลี่เนี่ยเขาเขาไม่ได้ไปไหน เขาอยู่เขาอยู่ในจุดจุดนั้นตลอดตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขาไม่เคยย้ายไปไหนอะไรยังไงนั่นคือนั่นคือจุดเด่นของเขา สวัสดีพี่บดดูครับผม แต่แต่ไอ้ไหลจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจังหวะช่วงเวลามันมันทำให้เราไปอย่างนั้น นะครับ มันแก้ตัวไม่ได้หรอกเพราะว่า แรกเริ่มเดิมทีไอ้ไหลก็อยู่กับเสียศูนย์ ด้วยเหตุผลต่างๆนานาเยอะแยะมากมายที่ ที่มันต้องเป็นแบบนั้น นะครับ พออยู่มาเรามีความรู้สึกว่า พออยู่มาเรามีความรู้สึกว่า เรารู้สึกว่า มันไม่ใช่ เรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเกินไป สำหรับเรา เราก็แค่ถอยออกมานะครับ ถามว่าเราจะอยู่เหรอคนที่กำลัง คนที่กำลังจะรอกระทืบเรา ถามว่าเราจะอยู่เหรอคนที่ เอะอะอะไรเดี๋ยวกูฟ้องมึงเดี๋ยวกูฟ้องมึงอยู่นั่นน่ะ เออแล้วเขาก็ แล้วเขาก็ฟ้องไอ้ไหลอยู่นั่นแหละ อืมได้ขึ้นลงขึ้นศาลกัน ก่อนที่ ก่อนที่จะโดนโดนฟ้องโดนนั่นโดนนี่ก็ มันมีอะไรที่เราพูดไม่ได้อยู่ในสื่อ เพียงแค่เราแค่มีความรู้สึกว่าเออมันมันเห็นแก่ตัวมันแย่มันเอาแต่ผลประโยชน์มันไม่ได้สนใจใคร สวัสดีน้องเอนะครับ อันนี้ผม ผมก็เลยเอาถอยออกมาถอยออกมามาอยู่กลางๆ ในช่วงนั้นอ่ะ มันยังมันยัง มันยังไม่จำอยู่นะเออแต่ก่อนก็อยู่กับอยู่กับเสียศูนย์เสร็จแล้ว สวัสดีพี่โรจน์ครับผมเสร็จแล้วก็ รู้สึกว่าโดนรังแก รู้สึกว่าไอ้ไหลกูก็โดนรังแก เออกูก็เลยนั่งวิพากษ์วิจารณ์ไปคุยไปคุยมาก็ประมาณว่า พอคุยแล้วเรารู้สึก เรารู้สึกอยากจะ อธิบายในส่วนของพ่อเพและแม่นางเอก ก็อธิบายไป เอฟ ซี เอฟ ซี เขาก็มองว่า ไอ้ไหลนี่อยู่ฝั่งของพ่อผีและแม่นางเอก ก็โดนโดนทัวร์ลงโดนด่าไป คุยไป อธิบายไปสักพักหนึ่ง ด้วยความที่สงสาร ด้วยความที่เรา ด้วยความความที่เราสงสาร สงสารคนที่สูญเสีย สงสารคนที่สูญเสีย เออ ไอ้ไหลก็กลับไป กลับไปอยู่กับเสียศูนย์อีก อืมกลับไปอยู่กับเสียศูนย์อีก มันไม่แปลกหรอกที่เขาตั้งชื่อให้ไอ้ไหล มันเป็นเหตุมันเป็น มันมี เหตุผลของมันมันเป็นไปของมันอ่ะ เออแต่ก่อนตุ๊กตาตัวน้อยตัวนั้นหายเราก็ต้องอยู่เคียงข้างเขาเราก็ต้องเชียร์เขา พออยู่มาวันหนึ่งมีปัญหากัน เราไม่มี เราเราก็เฟลเฟลนิดนึงก็เลย เหมือนว่าไลฟ์สดแล้วจะไปอวยพ่อเพลและแม่นางเอกก็กลายเป็นอยู่ฝั่งพ่อเพลและแม่นางเอกไป แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ถามว่าอยู่ฝั่งของพ่อเพลและแม่นางเอกไม่ใช่ว่าผมไม่มีอะไรนะ เออ ผมได้ดีด้วยซ้ำ ผมได้ดีด้วยซ้ำที่ไปอยู่ที่ที่นั่ง นั่งอธิบายนั่งอยู่ฝั่ง ฝั่งพ่อเพลและแม่นางเอก ได้เงิน YouTube เยอะด้วย แต่ก็ไม่ได้สนใจนะ พอถึงจุดจุดหนึ่งพอเขามาชวน เสียศูนย์ดาวอังคารก็ให้ไปขายของช่วยให้ไปนั่นไปนี่เราเราก็สงสารเขา ไอ้ด้วยความว่าสงสารเขานั่นแหละ เขามาหาถึงที่ที่นาเขามาหาถึงที่นา เราก็กลับไป ช่วยขายของช่วยเขา อืม แต่วันดีวันดีเขาก็ฆ่าเราอีก เออ ผมก็เลยว่าเออพอละ ถึงตอนนี้มันกูได้หมายกูก็เออพอละ มันเป็นแบบนั้นผมปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า เออเราไม่อยู่ฝั่งนั้นฝั่งนี้ เราก็อยู่ทั้งสองฝั่งแหละ เขาจะบอกว่าเราเป็นนกสองหัวก็ มันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ณตอนปัจจุบันนี้ครบทั้งสองฝั่งไม่ใช่ เราก็อธิบายไปตามไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น เออ มันเป็นอย่างนั้น